ฉันจะค่อยว่าแม่นเลย
เออ
มันนำเอาอยู่หน้าพี่ดิ
เออ
นำจากมาจากเมืองลาวอ่ะ
มาจากเล่าวอาบน้ำเอาใส่รถไปเลยนำเลย
เอาไปหยังนี่เอาไป
แต่ว่าเจ้าพยานที่ที่แรกพยานเพิ่นเอาไปต้มไปตัวไปขาย
เอาที่แรกกันโซเฟอร์ลงไปถามอีแม่อยู่เฮียนล่ะบัดนี้มันหนวดเข้าหลายเนาะเพิ่นคือแขกย่านเขามาลั่นต้มมาตัวแล้วก็ย่านเนาะอีแม่แล้วสั่น
อืม เออ
บ่ฮู้จักดอกเฮียนหมอแค้นสวนว่าซั่นว่า อันบักอันก็คือจังแขกนี่แหม
อืม บักมาถามว่าติ
บอกมาถามบัดนี้หลวงพ่อเลยลงมา
หลวงพ่อใดเนี่ยลงมาเนี่ย
หลวงปู่นี่มันเถาะ
หลวงหลวงหลวงปู่อั่นศิษย์ลูกศิษย์เอกเล่า
อีกต่างหากมาวันเถาะ
ซุ่ม เออมาบัดนี้ลงไปจังค่อยว่านี่แหล้วเฮียนหมอสวนว่าซั่นว่า
ยายอะ
เออยายว่าบัดเราอยู่ไสอยู่หน้าเพิ่นขึ้นรถแม่ว่าซั่นไปเลยเราก็พาออกมาหน้ากำลังสิสีเขาบ่ได้สีฮอดเขา
เอาบ่ถามที่ต้นปลายสาเหตุที่ว่าเอาไปหยังอิหยังสิ
นั่น หามึงเอ้ยเข้าบัดลืม
บ่ลืมเดะมันมันแน่น มันแน่น
บ่ป้อน้อยๆนึงก็ตั้ง
แม่นบ่แม่นก็สิบ่ไปนี่คือของมันเต็มนะอยากเอาไปฝากเพิ่นอยู่เดิคุณสวนข่อยก็ได้
อืมอืม
รถมันคันน้อยเอาไว้เที่ยวรุ่น
อืมมันบ่มีวังไสไปคันรถปิกอัพที่ประตูจังซี่ก็ใครอยู่
เออ
เฮายังว่าสิได้ไทยท้ายรถได้ท้ายท้ายรถอันท้ายรถไปหยังเนี่ย
เอาจะทายแต่พูดเดียวคักหลายล่ะคุณนาย
จ้ะ เอาบ่บัดนี้ไปฮอด
เอาตรงบ่เนี่ย
ตรงไปเลย
เฮือนไอ้สวน
นะ
ไปฮอดแล้วหลวงพ่อเพิ่นวางได้บัดนี้
เอาแล้วแล้วบางคนบ่ปากเด้
เออ
บ่ใครเว้าเด้บ่เว้าหน่อยๆ
อา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิปิดวาจาเพิ่นตลอด
ไปฮอดเพิ่นเฮ็ดกับเขาวถ้าต้อนรับหมอแค้นสวนไปเฮ็ดหมดคืน
บ่แม่นอยู่นาน่ะไปนาน่ะ
ฮะ
ไปนาน่ะ ไปฮอดนาน่ะ ไปเว้ากับเจ้าว่าจั่งใดเจ้าจั่งตกลงไปกับเพิ่นซั้นเดะความหมายข้อยน่ะ
เพิ่นเบิ่งใน YouTube
เออ
เพิ่นเลยใส่อั่นอ่าหลวงพ่อ
ใส่ลูกศิษย์มาเอามานำเอา
ลูกศิษย์มานำเอาว่าอยู่บ้านวังตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นว่าซั่น
เออ
เพิ่นเลยมาหาถามเอา
แล้วเจ้าบ่ย้านติเจ้าไปนำเพิ่นทีแรก
เอาจักแล้วเพิ่นพาไปก็ไปเลยแหล้วไปน้ำพระเนาะ
เออบ่ย้านเพิ่นล่อไปฆ่าไปหยังซี้นะความหมายน่ะบ่ย้านมิจฉาชีพจั่งซี้นะ
บ่ได้เกี่ยว <laughs> ทางนั้นบ่ได้คิดไปเลยแหม
ไปนำเพิ่นเลยแม่นเถาะ
เออไปเลยแหม
อืม ไปแล้วไปฮอดแล้วเป็นใดบัดนี้
ไป ฮอดเติบแล้วก็เลยมามาตอนมาส่งก็มาส่งรถสองคันพุ่นเด้มาส่งฮอดเรือน
เออ ตอนตอนนั้นบ่ทันบวชแม่นบ่ตอนนั้น
บ่
เออ
มาส่งแล้วบัดนี้ อีกมันบ่บ่พอ 10มื้อว่าเพิ่นสิไปอินเดีย
เออเป็นแต่ เขา
เออ
ปู่เราเลย
ทางนี่ไหม
ให้ซุมนั่นเราโทรมาหาว่า
เออ
เอาหมอสวนไปนำยายเตี้ยเล่นแลนออกมาหน้าว่า เจ้าไปนอกน้ำปูว่าว่าซั่นปูถ่าเจ้าผู้เดียวว่าซั่นว่า
เออ
ไปแล้วหั่นดอก <laughs> อาดลาดเลยยี่สิบกว่ามื้อไปอั่น
ไปจั่งสิได้เงินบ่นี่รึไปเที่ยวซื่อ
เอาไป แล้วพาไปเมืองพระพุทธเจ้าเวียนว่ายตายเกิด
จั่งว่า
มันสิไปฮอดปานนั้นเฮาบ่ทันได้ไปเดะน่ะ
อืม
เงินบ่เกี่ยว
โอ้
อืม
เพราะว่าไปกับ
เออ ไปกับปู่
ธนาคารใหญ่อยู่แล้วแหม
อืม
อืม
อืมว่าเถาะ
เขาดีคักอยู่เดะเราไปฮอดอินเดีย
ก็เลยรู้จักกัน
เราเงินใส่ถุงให้มือละแสน
เนาะ เพิ่นพาไปฮอดพุ่นตั้งว่าเก้ามื้อยี่สิบมื้อ
แสนเพิ่นติ
แสน
เป็นแสนเราเดะบัดนี้
เอื้อ
โอ้แสนเรา
เอื้อเอาใส่ให้ข่อยนี่
เออ
แล้วยังไม่ไกลเลยบ่บอกไว้เลยว่าจะซื้อของนะ
ป๊า ด เออๆๆไปอินเดียว่าซั่นเถาะ
อันจะไปอินเดียเขาต้องเอาเงินรูปี
อืม
เอาเงินรูปีให้ปึกบักไงหนึงแบ่งละร้อยเนาะร้อยรูปีอาจเป็นเงินไทยเฮาก็ห้าสิบบาท มันแพงกว่าลาวอยู่เด้
ติ
ลาวหกหมื่นห้าต่อเงินร้อยหนึ่งเนี่ย
โอ
เออ้ จั่งซั้นเด้มันบ่อันนี่
ตาย บัดนี้บัดนี้บัดนี้จั่งใดจั่งได้ไปบวชไปบวชนำเลารึตั้งอยากไป
นี่อั่น ข้อยอั่นอยากไปบวชข้อยเว้าไว้ว่าคันบุญลูกมีลูกสิมาบวชนำปู่จักพรรษาสิบวชบะนะ ปู่เลาสิให้บวชอีหลีบาดเลยเว้าลัดเลยให้สิก่อน <laughs> เฮ้บ่ให้เราได้เว้าเลย <laughs> เราสิบ่ให้สึกเราว่า ให้เรียกเอาสามวัด
อา
ให้ไปอยู่วัดใดก็ได้เป็น
เออเนาะเลาก็สิเอาเจ้าไปอยู่นำอะเนาะก็ต่างได้ฟังแคนเนาะ
เออ ใบละแสน
ใบละแสนเป็นเงินไทยเดะ
อืม ร้อยร้อยสิบบาท
ก็สิหมื่นล่ะเงินหมื่นล่ะ
อืม
เออ
โอ้ เป็นเงินไทย110บาท
เออแสน
รูปีรึลาวนี่
ลาว
แสนนี่เป็นร้อยหนึ่ง
แสนละร้อยติเดี๋ยวนี้
เออ บันบัน
อยู่นำข้อยบักหลายแสนนะ
เอาบันนี้ปกบ่ปกติหกหมื่นห้าต่อร้อยหนึ่ง
ข้อยแลกมื้อนั้นพันหนึ่งข้อยลืมแลกคืน อืม
หันไทยอันทางนั้นเขาหัวดีเด้ เขา หันแบ่งพันเขาเขาเจ้ามากอยู่
เขาหัวดีกว่าเรา อืม เขาหัวดีแหละ
คุณนายเวิร์นสิไปแลกสันนั่นแหละสิไปเอาเอานี่ไปแลกเอาน้ำแล้วดอลลาร์ร้อยดอลลาร์
เอาคุณนายนี่รู้จักว่าเฮาสิมาบ่นี่
หลวงปู่รู้จักบ่นี่ว่าเราสิไป
ฮู้
อืม
ต้องฮู้เพราะว่าซุ่มบักเฮียง เขาอยู่วัดเด้อัน ซุ่มเซียวซุ่มมันเป็นผู้บริจะอาบริถากปูเด้
อืม
สลับกันกับทหารทหารแล้วก็คนบวชอุป
เขาเอิ้นอุปถากซั่นดอก
ผู้อุปฐากก็ว่าเนี่ย
ถาก
บริจาคผู้
เออบริการพะนะ
โอ๊ยเนาะ
เขาไปวังหัน
ซ้ายหรือขวา
ขัวขัว
เขาเอิ้นอุป
โอเค
เขาไปวังหัน.